พลังตัวเลข เสริมโชคลาภ การเงิน การงาน เสียงจากจักรวาล ทุกตัวเลข ไม่ได้มีแค่ค่า แต่มันคือพลัง พลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ เปลี่ยนแปลงโชคชะตา เปลี่ยนสถานะทางการเงิน และผลักดันงานของคุณให้พุ่งทะยาน บนโลกใบนี้ ไม่เคยมีคำว่าบังเอิญ ตัวเลขไม่เคยสุ่มเสี่ยง ทุกครั้งที่ตัวเลขปรากฏในชีวิต นั่นหมายถึงสัญญาณที่บอกว่าจักรวาลกำลังส่งพลังงานบางอย่างมาให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ เงินทอง งานดีๆ คนดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตคุณ แต่จะมีเพียงผู้คนสักกี่คนที่จะเข้าใจและจะเรียนรู้วิธีที่รับพลังงานจากจักรวาลนั้นเอาไว้ วันนี้คุณพร้อมแล้วหรือยังคะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตด้วยพลังตัวเลข เลขชุดพลังจักรวาล เสริมโชคลาภ การเงิน การงาน เลข 11 ผู้นำสายพลังสูงสุด เลข 11 คือการทวีคูณของพลังเลข 1 คนที่ดึงดูดเลขนี้เข้ามาสู่ชีวิต จะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของโชคลาภและโอกาส งานใหญ่ โปรเจกต์พิเศษ หน้าที่การงานที่เติบโตแบบก้าวกระโดด จะวิ่งเข้าหาคุณ จักรวาลกำลังบอกคุณว่า เตรียมตัวให้พร้อม รับผิดชอบงานที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็น เลข 22 ผู้สร้างอาณาจักร เลข 22 คือรหัสลับของจักรวาล สำหรับผู้ที่เกิดมาเพื่อสร้างฐานะมั่งคั่งร่ำรวย ใครที่พบเลขนี้บ่อยๆ จะมีโอกาสสร้างธุรกิจส่วนตัว หรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างมหาศาล เงินทอง งานใหญ่ ลูกค้าใหม่ จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ แบบที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อนแน่นอน เลข 33 ผู้เปลี่ยนชีวิตคนรอบตัว เลข 33 เป็นพลังของคนที่ทำงานกับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นนักขาย นักบริหาร นักพูด มีพลังแม่เหล็กดึงดูดผู้คนเข้ามาหาอย่างน่าประหลาดใจ ลูกค้า หัวหน้า โอกาสใหม่ๆ จะไหลเข้ามาหาคุณเพราะคำพูดและบุคลิกของคุณ เลข 44 เสาหลักแห่งความมั่นคง ธุรกิจมั่นคง ฐานะการเงินแข็งแรง งานไม่เคยว่างเว้น เลข 44 เสริมให้ชีวิตมีวินัย มีระเบียบ และกำไรสม่ำเสมอ ไม่มีคำว่าเงินขาดมือสำหรับผู้ที่มีเลข 44 ในชีวิต เลข 55 โอกาสใหม่ ไม่รู้จบ เมื่อเลข 5 ถูกทวีคูณเป็น 55 ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ดี โอกาส งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หุ้นส่วนใหม่ รายได้ที่ไม่เคยคาดฝัน ถ้าเห็นเลขนี้บ่อยๆ ให้เตรียมใจรับฟังข่าวดีเรื่องของการเงินการงานได้เลยค่ะ เลข 66 เงินไหลมาเพราะเสน่ห์ เลข 6 คือเสน่ห์ และเมื่อเป็น 66 คือเสน่ห์ที่ดึงดูดเงินอย่างมหาศาลมาหาคุณ เหมาะสำหรับนักขาย นักธุรกิจ ผู้ประกอบการ ที่อยากให้เงินเข้ากระเป๋าอย่างไม่หยุดหย่อน จักรวาลจะส่งผู้คนมาอุดหนุนมาสนับสนุนคุณอย่างไม่รู้จบ เลข 77 ความสำเร็จจากความอดทน เลข 7 คือพลังของการฝ่าฟัน เมื่อกลายเป็น 77 หมายถึงรางวัลที่ยิ่งใหญ่หลังการอดทน งานใหม่ รายได้ใหญ่ โบนัสก้อนโต และความสำเร็จที่มั่นคงจะหลั่งไหลมาหาคุณในเวลาที่ใช่ เลข 88 สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย เลขนี้รู้จักกันดีทั่วโลก เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งไม่รู้จบ ผู้ที่มีเลข 88 ในชีวิต มักมีโอกาสร่ำรวยในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิด ธุรกิจที่คุณจะเปลี่ยนเงินเปลี่ยนงานที่คุณจะนำพาโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาหาคุณ เลข 99 ปิดจบอย่างยิ่งใหญ่ เปิดรับสิ่งใหม่ๆอย่างมหาศาล เลข 9 หมายถึง จุดจบเพื่อการเริ่มต้นเริ่มสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม เมื่อเป็น 99 ชีวิตของคุณกำลังเตรียมปิดบทบาทเดิม และจักรวาลกำลังจะส่งงานใหม่ รายได้ใหม่ โชคลาภครั้งใหญ่ เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ เลขพิเศษ เปลี่ยนชีวิต เลข 168 เส้นทางสู่ความร่ำรวย ในศาสตร์จีน เลข 1 เลข 6 เลข 8 หมายถึงร่ำรวยอย่างต่อเนื่อง ไม่มีสะดุด นักธุรกิจที่ใส่เลขนี้ในเบอร์โทร ทะเบียนรถ รหัสธุรกิจ มักประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด เลข 289 พลังดึงดูดเงินก้อนใหญ่ เลข 289 เปรียบเสมือนแม่เหล็กดึงดูดเงินก้อน รายได้ก้อนใหญ่ เหมาะสำหรับคนที่ค้าขาย ทำโปรเจกต์ หรือรอเงินจากโบนัส เลข 369 ดึงดูดโชคลาภและแรงบันดาลใจ พลังตัวเลขที่นิโคลา เทสลา เชื่อว่าเป็นกุญแจของจักรวาล คนที่มีเลขนี้ในชีวิต จะมีโอกาสทางการเงินใหม่ๆ เข้ามาไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การลงทุน หรือโปรเจกต์ที่คาดไม่ถึง เลข 456 ฐานะมั่นคง เงินเติบโตไม่หยุด เลขนี้คือชุดพลังงานที่ส่งเสริมการเงินและการงานแบบมีระบบ เหมาะกับคนที่วางแผนอนาคต ต้องการความมั่นคงทางรายได้ ไม่หวือหวา แต่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ตำนานตัวเลข เปลี่ยนพลังโชค ในทุกยุคทุกสมัย ตัวเลขถูกเชื่อมโยงกับความสำเร็จ เช่น บิล เกตส์เลือกใช้เลข 7 และเลข 9 เป็นตัวเลขโปรดในเลขบัญชีและโปรเจกต์ เจ้าของแบรนด์ดังระดับโลกหลายรายใช้เลข 8 เป็นตัวเลขในแบรนด์ เพราะเชื่อมโยงกับพลังของความมั่นคง มีนักลงทุนชาวฮ่องกงรายหนึ่งซื้อบ้านโดยเน้นเลข 88 และ 168 จนทุกดีลจบที่กำไรเกินคาด เรื่องบังเอิญไม่มีในพจนานุกรมของจักรวาล มีเพียงคนที่มองเห็นสัญญาณเท่านั้นที่ใช้มันได้ เปิดรับพลังงานแห่งโชคลาภ ตัวเลขเหมือนสายลมที่โอบล้อมชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา แต่วันนี้คุณได้รับรู้แล้วว่ามันคือรหัสลับจากจักรวาล ที่พร้อมจะนำพาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดทางการเงิน พุ่งสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยในแบบที่คุณต้องการ ทุกครั้งที่คุณเห็นตัวเลขเหล่านี้ จงตั้งจิตอธิษฐานแล้วบอกกับตัวเองว่า โชคลาภ การเงิน การงานดีๆ กำลังเดินทางมาหาฉัน เพราะเมื่อจิตของคุณส่งสัญญาณตรงไปยังจักรวาล จักรวาลจะส่งสิ่งดีๆที่คุณต้องการ ตอบกลับมาอย่างไม่คลาดเคลื่อนแน่นอน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ